เป็นวินาทีประวัติศาสตร์ครับ นี่คือการยกกระป๋องสูตรใหม่นะครับ Amado gold collagen plus ceramide นะฮะของ Amado เนี่ยนะฮะบนทีวีที่ไทยรัฐครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระป๋องใหม่ล่าสุดเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราใส่ไดเปปไทด์จากญี่ปุ่นด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้ก็จะดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนไตรเปปไทด์ที่ยังเป็นเรื่องของคุณพ่อผมเดินเหินสะดวกก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวที่สกัดจากหนังปลาแล้วก็เกล็ดปลานั่นเอง แล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วฉันกิน silver อยู่ด้วยล่ะเอามารวมไหมเอามารวมครับในส่วนของคอลลาเจน type 2ที่เป็นโมเลกุลเดียวกับในส่วนของไขข้อและกระดูกนั่นเอง ซึ่งวันนี้ไปดูผู้ใช้จริงก่อนเลยครับก่อนจะขายเนี่ยเราก็จะมี 100 ท่านแรกที่ได้เป็นกลุ่มทดลองนะครับคนแรกในวัย 52 ปี ชื่อว่าคุณเจี๊ยบนะฮะต้องบอกว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยโอ้โหก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจ เพราะว่าเป็นไปตามอายุอะฮะ 52 แล้วก็ทำงานอยู่แต่ออฟฟิศนะครับแล้วพอเห็นคอลลิจิคอลลาเจนครับอยากจะแบบว่าดูแลลูกสาวตัวเองที่เข้าเรียนนะเลยหันไปเล่นฮูลาฮูปแบบแม่น้อยบ้าง ที่เคยอยู่สุพรรณบุรีแล้วให้เล่นฮูลาฮูปออกทีวีเนี่ยนะแต่เล่นไม่ไหวครับเพราะว่าดูแลตัวเองช้าไปนิดหนึ่งแต่พอมาเป็นกลุ่มทดลองตัวนี้ครับกินโกคอลลาเจนทุกวันครับล่าสุดครับเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งไปพายเรืออะไรนะเหมือนแคนูเรือคายักเนี่ยกับครอบครัวกับลูกสาวเลยนะแล้วก็ดำน้ำปีนเขามีความสุขมากในวัย 52 ปี หรือเลขาผมครับผมเนี่ยจะมีเลขา 3 คนนะคนหนึงเป็นบอร์ดบริหาร คนหนึงเป็นออกทีวีนะฮะแล้วก็คนหนึงเป็นการประชุมนะฮะ corporate อันนี้คุณปุ้มนะฮะเคยไปแจกผ้าห่มด้วยกันที่เชียงรายเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะฮะตอนนั้นผ้าห่มสีเขียวๆแล้วเขาก็ลาออกไปเนี่ยนะฮะไปเรียนเมืองนอกนะครับแล้วกลับมาเจอแดดเมืองไทยครับก็ไม่ไหวแต่พอกินโกคอลลาเจนไป100 คนแรกครับให้ดูภาพล่าสุดของเลขาผมในวัย 43 ปีฮะนี่นะฮะวันนี้ไปไหนมาไหนก็ไม่อายใครแล้วนะครับวันนี้เลขาผม import มาเลยครบทีมนะฮะวันนี้ใครอยากรู้สึกดีๆแบบนี้ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องกระดูกและข้ออย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องของผิวจากวิตามินซีและเซรามายและมะเขือเทศด้วยนะฮะ